รีวิวการ์ดใหม่ Vanguard ไทย format Normal Fight อัศวินทมิฬ โครครูวัค G Unit ใบใหม่ประจำ clan Shadow Paladin จากชุดของ D P S ศูนย์หนึ่ง กับ skill ที่สามารถ stand Vanguard ได้และ Drive ไม่โดนลบ จะเป็นยังไงไปรับชมกันครับ skill บอกเอาไว้ว่า Active Vanguard Once per Turn ค่า cost ก็คือ Retire rear guard ของคุณ สอง ใบ คู่แข่งเลือก Retire rear guard ตัวเอง สาม ใบ ถ้าไม่ได้ทำการ Retire สาม ใบ จนจบ turn ตัวเองได้รับความสามารถ Auto Vanguard Once per Turn เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี จ่ายค่า cost โดยหนึ่ง Counter Blast และ retire rear guard ของคุณ สอง ใบ stand unit นี้และพลังพุ่งขึ้น หมื่น และสิ่งที่สำคัญนะครับ Drive ของมันนั้นจะไม่ลดลงแม้แต่หน่วยเดียว skill นี้ถ้าหากว่าหาจังหวะใช้แบบดีๆ จะค่อนข้างเก่งมากกันเลยทีเดียว แต่ถ้าคู่แข่งมี rear guard เยอะก็เล่น Change Ranger ใบเก่าดีกว่านะ เอาละถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเปิดทางสู่อนาคตบทใหม่กัน Stride Generation